บิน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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจ้าจ๋ากับพวกเราในรายการสมาคมเมียจ๋า
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมคะครบองค์ประชุมเมียพระเอกไปไหนอีกแล้ว
อ๋อต้องบอกว่าเมียพระเอกนะคะ ลูกก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอเวลาอีกแค่1วันในการหยุดวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามปกติ
โอเคเลย
เอ๋สมน้ำหน้า
ทำไมอ่ะ
เอ๋อดใส่ปีกเลย เอ๋อดเป็นนางฟ้าเลย แต่ดีแล้วแหละโคตรภาระเลยเนี่ย
แต่ว่ามันก็น่ารักนะนานๆได้แต่งแบบนี้ตอนเด็กๆ เคยฝันว่าอยากแต่งตัวเป็นนางฟ้า
ในนี้นะคะมีคนหนึ่งเป็นนางฟ้า แต่ว่าไม่ได้เป็นคนเดียวนะคะเขามาเป็นแก๊ง
นางฟ้าแก๊งพี่ถามนิดนึงรู้สึกไงเวลาว่าคนมาเรียกเราว่าแก๊งนางฟ้า
ภูมิใจมากเลยค่ะ
สวยดีบอกเขาไปสิ
จริงๆพวกเราไม่รู้เรื่องเลยค่ะคนชอบหาว่าเนี่ยตั้งชื่อว่าตัวเองว่าแก๊งนางฟ้าเหมือนแบบว่าหลงตัวเองหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นพวกข่าวอะไรแบบนี้ละค่ะที่แบบว่าเห็นแบบดารามารวมตัวกันเยอะๆแล้วก็แบบอาจจะแบบมีแต่ดาราที่แบบว่าหน้าตาดีๆอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบแก๊งนางฟ้าแต่หนูตอบคนเดียวไม่เคลียร์วันนี้หนูยกแก๊งมาด้วยเดี๋ยวพี่ๆถามตามสบายเลยค่ะเพื่อนๆออกมาเลย
มาเลยค่ะแก๊งนางฟ้า
เพื่อนแม่
คุณแม่
เดี๋ยวแก๊งเดียวกันค่ะแก๊งเดียวกัน
โอ้ยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะ7 คนค่ะวันนี้ไม่
นี่ไงครบแล้วไง
ครบแล้ว
เขานับเราซะที่ไหนล่ะ
เนี่ยเจนนี่นี่เจนนี่
เจนนี่ไปอเมริกา
เจนนี่ไม่อยู่
ไปคริสไปเซี่ยงไฮ้ทุกคนไปต่างประเทศ
ค่ะ
โอ้ยดีแล้วขาดอย่าครบเลย
ทำไมคะ
นี่ขนาดมาแค่3นี่3กับ4นี่โอ้โหหมุนไปซะแบบว่า จะตกขอบอยู่แล้ว
จุดเริ่มต้นของทั้ง7คนที่มาเป็นแก๊งนางฟ้าเนี่ยมายังไงคะ
มาเป็นคู่คู่นานากับเจนนี่วุ้นกับพอลล่าแล้วก็พอลล่ากับเจนแล้วเจนก็กับแอนอีก
แล้วเจนกับคริส
ใช่แล้วก็เจนกับคริสก็มาเจอกัน
อ๋อเขาชักฟังแล้วเหมือนแชร์ลูกโซ่เนาะ คุณแหม่มคะมีคนเขาเปลี่ยนชื่อแก๊งนี้
ว่า
จากนางฟ้าเป็นนางเฟกอะ
คือไม่คือเขาก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ไปบอกว่าให้ใครเรียกเราว่านางฟ้าแต่ถ้าวันหนึ่งเขาจะไม่เรียกนางฟ้าแล้วจะไปเรียกนางอะไรก็ตามอันนี้เราก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นมีชื่อใหม่แล้วก็โอเค
ก็แล้วแต่อะไรก็ได้แล้วแต่จะเรียกเราแต่ว่าคือจริง ๆ แล้วเราไม่ได้มีชื่ออะไรใดๆทั้งนั้นเราก็คือชื่อเราก็คือเพื่อนกัน
ป้านะ
จริงๆ
แก๊งในกรุ๊ปอะค่ะ
ที่คุยกันเราคุยกันเราเรียกว่าแก๊งคุณป้า
มันมาจากคุณพอลล่าเขามีน้องคนแรกเลยไงคะแล้วพวกเรานี่ก็เลยกลายเป็นคุณป้า
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
เราเสียใจไหม
เสียใจเรื่องอะไรลูก
ในเรื่องเนี้ยที่แบบว่าบางทีบางฟังแล้วมันก็ดูไม่ได้ว่า
คนมาเรียกเราอย่าง
เรียกเรา
ไม่ดีเราเฟกเนี่ยเหรอ
ถ้าคนที่เขาคิดอย่างนั้นจริง ๆ เราก็ไม่ต้องไปสนใจป้าเพราะว่าหนึ่งคือเราห้ามให้คนรักเรา ห้ามให้คนแบบรู้สึกยังไงกับเราไม่ได้เลยอยู่ในวงการนี้ เพราะฉะนั้นเราเต็มที่แล้วทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
จริง ๆ แล้วเราไม่ได้เป็นแบบนั้น เราไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรแบบนั้น เรารู้ว่าการกระทำเราคืออะไร ใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่
เดี๋ยวเดียนขอไปเติมหน้าทาปากให้เต็ม steam นิดนึงนะคะ เดี๋ยวสู้ไม่ได้อ่ะชนิดพักสักครู่ค่ะ ไปแล้ว
นี่เมียใหม่